ตั้งแต่วันที่สิบสามแล้ว ยัง นี่ ทำใจ ใจคิด หมอกระตัก ถือ ตัวไม่ นะ แค่มาไก่ ฝาก นะ เดี๋ยว ทอง และจับแนะนำไว้อย่าไปจับดึง ปล่อยพันพานให้พานลองนิ้วลองโอ้ยอย่ามาจับมองนี่ต่อไม่ออกไม่ออกพอออกไปจับอยู่ข้างหลังจ้าอย่ามาจับข้างหน้านี่แหละไปว่า อืมความ <laughs> นะไปจับอยู่ข้างหลังเพราะว่าลอกนี่เพิ่นที่เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆจ้า นะ ฟังสร้างเพิ่นเด้อฟังสร้างเพิ่นจ้าเตรียมไว้ก่อนใส่เวลาพอถึงสิบเก้านาทีดอกในรัชกาลที่สิบ บ่เกินนั้นคอยยกมาแล้ว <laughs> นะ ไปอยู่ด้านหลังจ้าด้านหน้า เด็ดอย่าประมาทความประมาทเป็นหนทางแห่งช่อฟ้าตกทับหัวแตกตายว้าวโอเย่นะคะ เจ้าอย่าไปประมาทเด้อเจ้าอย่าคิดว่าเจ้าได้เหรียญหลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณได้หลวงพ่อรวยหลวงพ่อศิลาแล้ว ผู้เด็ดกับพระว่าอยากสวดกุศลธรรมากุศลธรรมาเอาเงินมาจะได้ไปซื้อมาม่า กินย่ามแรงโชกบอแมนไหน นะ
สร้างสร้างร่องดึงมือ
เอา สอบ สอบ ผู้เปียก จังหวัด การตรงเสื้อ
แม่นละ
จะได้เขตเอาเรามาก่อนครับ มาก่อน
มัน
เดี๋ยวรอ
เออ ลองขึ้นบ่
เรา ต้อง เดี๋ยวเริ่ม ที่ว่าพอดีอีก
แม่น
เรา อยู่น้ำเฮาพุทธเจ้าว่าต้องทดสอบก่อนนี่
นั่นล่ะ เออ
ประสบการณ์ต้องเสือเพิ่นเพิ่นไปยกมาทั่วจังหวัดทั่วประเทศ
เออ
นั่น
ยับมาอีกจังหน่อย
เออย้ำไปอีกจักน้อยครับว่าเพิ่นปิดแผ่นทองได้
เอาพอดีพอดียับขึ้นอีก
ทองก็คือเกิดสัตว์ใดมีเงินมีทองมีเงิน ไปขายจอบขายเสียมขายไห้ขายหน้าก็ว่าบ่รวยได้จ้ะบ่แม่นเศรษฐีนี่เศรษฐีใด บ่แม่นเจ้าสุใด นะ คันมี เพชรนี่เขาว่ารวย นะเป็นมหาเศรษฐีอ้าวติดแล้ว อ่าผูกให้แล้ว เด้อเจ้าภาพผูกผ้าแดงเหลือพวงมาลัยเอาไว้ให้
เออนี่
เพราะว่าศีลหาสู่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดดอกก็ได้เบิกเนตร ต่อให้เป็นนายกเศรษฐามาเบิกเนตรหรือรัฐมนตรีบ่มีประโยชน์ ส่วนจะไหนก็บ่ศักดิ์สิทธิ์ถามอาจารย์ยาพูดนี่ถามโยมแม่ เพราะว่าศีลหาศีลแปด เออผูกไว้ซื้อๆบนปันสังกาไว้
เออ นั่นจะ
เออทั้งพุ่นได้สุดแล้วก็มาจับได้ทั้งที่ดึงน้ำกันซอยซักซอยลากซอยจูงอธิษฐานเอาเกิดชาติใด
อืม
ยามัตเตีย ก่อรอ ตั้มร้อยห้าสิบแต่ใช้ส่วนสูงเกิดส่วนสูงสิบ